สวัสดีค่ะ ชาวมังกรนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม อาจารย์จะเริ่มต้นที่ชาวมังกรคนมีคู่ก่อนนะคะ เราจะดูฝั่งชาวมังกรก่อนว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรเป็นยังไงอยู่นะคะ ได้ไพ่สามเหรียญ ไพ่ราชาถ้วย ราชินีไม้ ห้าถ้วย สองถ้วย แล้วก็สิบถ้วยค่ะ สำหรับ ชาวมังกรคนมีคู่คนไม่โสดเนี่ย รู้สึกดวงประจำเดือนสิงหาคมจะออกมาเด่นมากนะคะ สามเหรียญนะคะ จะมีการกลับมาพูดคุยกันนะ ถ้าห้าถ้วยความ ล้มเหลวความผิดหวัง ความไม่เข้าใจกันอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะ อืม อาจจะหวาดระแวงกันแล้วแล้วก็เหมือนตัดความสัมพันธ์กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิงถ้วยกับราชินีไม้ อาจารย์มองว่าสอง คน สองคนสองคนระหว่าง มังกรกับคนรักอ่ะ ไม่ว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ นะคะ หรือชาวธาตุไฟก็แล้วแต่นะคะ อาจารย์มองว่าชาวมังกรยังมีเสน่ห์ ยังเป็นที่คิดถึงของเขาอยู่แหละ นะคะ ในที่สุดเขาก็จะต้องกลับมา อาจจะส่งแมสเสจกลับมาคุยได้เลยนะคะ คำว่าสามเหรียญมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบรวดเร็วอ่ะ สองถ้วยนะคะ กระชับความสัมพันธ์ ตกลงปรงใจเป็นคู่รักกันแบบมีอนาคตร่วมกันเลยนะคะ สิบถ้วยอาจจะ มีเกณฑ์อยาก แต่งงแต่งงานกันเลยอ่ะนะคะ ไพ่ออกมาเด่นมาก แต่ถ้าใครเคยใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว นะคะ เอ่อ ยังไม่เด่นในแง่ของการประกาศตัวเปิดเผยกับสังคมเนี่ยได้เปิดเผยเปิดตัวเลยนะคะ ไพ่สองถ้วยกับสิบถ้วยเป็นไพ่ที่ดีหรือใครก็ตามที่ เอ่อเหมือนกับสถานะ ไม่ชัดเจนเนาะแอบ แอบแอบรักแอบปลื้ม หรือเหมือนเราคิดว่า อืม เขาจะชอบเราไหมที่คุยคุยกันอยู่นี่มันเหมือนเราไม่แน่ใจอ่ะ อ่าเหมือนเหมือนแน่ใจแต่ก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละสถานการณ์แบบคลุมเครือแบบนั้นน่ะไอ้ห้าถ้วยเนี่ย นะคะเดือนนี้มันจะชัดเจนเพราะเขาจะเปิดความในใจนะคะคนรักของ ชาวมังกรก็จะเปิดความในใจนะคะ อาจารย์แปลประมาณนี้นะ มันมีหลายกรณีค่ะที่ไพ่ขึ้นอย่างนี้ แต่เป็นสิ่งที่ดีๆกำลังเกิดขึ้นสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ เรามาดูฝั่งนั้นของชาวมังกรบ้างนะคะ ว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงนะคะ ไพ่ The Sun ราชินีดาบ Chariot เจ็ดเหรียญ The Tower The Fool อ่าไพ่ The Sun เป็นไพ่ความหมายที่ดีมากอะนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ความรักเนี่ยก็แปลเป็นคู่รักได้นะคะ เป็นภาพเด็กหรืออ่าคนหนุ่มสาวอะแปลอย่างนั้นก็แต่อาจารย์มองเป็นเด็กอะนะ เป็นหญิงกับชายกันละกัน เป็นคู่รักนะคะ เพราะฉะนั้นฝ่ายคนรักของมังกรเนี่ย อาจารย์มองแน่นอนพวกคุณอาจจะเคยคบหากันมานาน หรือเคยคุยกันมานาน อ่า อยู่ๆก็ตัดขาดกันไปนะคะ The Tower กับ The Fool อยู่ๆก็ไม่คุยกันหายไปเฉยๆนี่แหละนะ ไพ่ Chariot หรือเขาคนนั้นอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ ที่เคยคุยกันทางโซเชียลนะ แล้วอยู่ๆเขาก็ ก็เหมือนไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้แปลว่าบอกเลิกนะ ไพ่ Tower เหมือนอยู่ๆหายไปเฉยๆอ่ะ มันตัด ตัดไม่ได้คุยอิสระไปเลยอะไรเงี้ย The Fool หายไปเลย แต่ทีนี้พอมีไพ่ The Sun อยู่ไพ่พลังงานใบแรกของคนคนนี้ โดยเฉพาะถ้ามังกรคุยกับชาวต่างชาติอยู่นะ มีเกณฑ์กลับมาคุยนะคะ อ่า มีเกณฑ์กลับมาคุยมาสานความสัมพันธ์ต่อนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่แบบ อ่า คุยกันมานานที่อาจารย์แปลในแถวแรก ตัดความสัมพันธ์กันไปบอกเลิกบอกจบความสัมพันธ์ไปอ่ะนะคะ ตอนนี้อาจารย์มองไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย การคุ้นคิดละ การคิดถึงมากๆละนะคะ Chariot ก็คือการที่จะต้องรีบกลับมา ต้องรีบกลับมาเคลียร์ ต้องรีบมาปรับความเข้าใจ ก่อนที่คิดว่าเฮ้ยจะเสียชาวมังกรไปอ่ะ เหมือนไม่อยากมีการสูญเสียแบบถาวรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องรีบกลับมาที่จะมาปรับในเรื่องที่มันเลวร้ายเนี่ย ให้มันให้มันเคลียร์ ให้มันลงตัว ให้มาอธิบายอ่ะ อาจารย์มองนะไพ่ Chariot กับเจ็ดเหรียญนะคะ ทำให้คุณมั่นใจในตัวเขาได้อ่ะ ไพ่ราชินีดาบกับ The Sun นะคะ เขาคิดว่ายังไงอ่ะ คุณให้อภัยเขาอยู่แล้ว เหมือนเขามีความมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะคะ อ่า สำหรับฝั่งคนรักของชาวมังกรนะ อ่า มาดูทีนี้สถานการณ์ลงเอยแบบไหนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขาลงเอยกันแบบไหนนะคะ สรุปความสัมพันธ์ ไพ่ราชินีเหรียญ สตาร์ แปดดาบ ไพ่สองดาบ สี่เหรียญ ใบสุดท้ายค่ะ ดีมากเลยค่ะ หกไม้ อ่ะ สรุปความสัมพันธ์นะคะ ก็แปลว่าไพ่ จะบอกว่าแปดดาบกับสองดาบ ใครที่บล็อกกันอยู่ ใครไม่คุยกันนะ ก็จะต้องเปิดบล็อกกลับมาคุยกันน่ะ สี่เหรียญใบนี้จะแปลว่าเปิดใจนะคะ ไม่เหมือนสี่เหรียญชุด ไรเดอร์เวทนะคะ ไพ่นี้เปิดหีบเงินละ มีกุญแจไขไขกล่อง ทรัพย์สมบัติใบนี้ก็แปลว่าจะต้องเปิดใจ นะคะ หกไม้เท้า เป็นภาพธง แดงแล้วมีรูปพระอาทิตย์ฉายแสงอยู่บนธงนะคะ คือแสงสว่างประตูเปิดด้วย นะคะ ประตูเปิดก็แปลประตูใจเปิดนั่นแหละค่ะ กลับมา return หมายเลขหกนะคะ ราชินีเหรียญ Star ความสำเร็จความแบบสุขนะคะ ความดื่มด่ำได้ด้วยไพ่ Star แบบพลังงาน ธาตุน้ำอ่ะมันกระจายอยู่อ่ะ ดวงดาวที่ส่องแสงนะ แล้วก็ราชินีเหรียญแปล ความงดงามความโดดเด่นความมั่นคง อ่านะคะไพ่มันมันงดงามจริงนะคะสองใบนี้เพราะฉะนั้นสรุปความสัมพันธ์คุณก็จะ มามีความสุขกันอีกครั้งแบบ เอ่อ แบบเปิดเผยนะอาจารย์มองไพ่ Star คือถูกเปิดตัวเลยเนี่ยเปิดความในใจไม่แค่ไม่ใช่แค่คุณกับเขามังกรกับคนรักนะแต่ทุกคนสังคมเพื่อนฝูงใครรู้จักหมดในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โอเคเรามาดูไพ่คน โสดบ้างนะคะคนโสดชาวมังกรเป็นยังไงนะคะ ชาวมังกรคนโสดค่ะคุณได้ไพ่สี่โทษทีค่ะสามไม้เท้าค่ะ The Sun Wheel of Fortune อัศวินถ้วยอู้เลิศมากเลย แปดถ้วยค่ะแล้วก็สองเหรียญอ่าโอเคเลิศนะอาจารย์มองว่าเลิศนะคะไพ่ขึ้นอย่างนี้ แน่นอนค่ะคนโสดนะคะคุณจะมีข่าวดีละนะคะสามเหรียญ อาจารย์พูดผิดอีกแล้วขอโทษค่ะสามไม้เท้านะคะคนโสดจะมีข่าวดีจะมีคนเข้ามาแล้วค่ะ คนนั้นอาจจะอยู่ทางไกลนะเดอะซันกับ สามไม้เนี่ยเรือที่ แล่นอยู่ในน่านน้ำแปลว่าเขาจะกำลังเดินทางมาหรือส่งข้อความมาหาคุณก็ได้นะ เดอะซันก็เดินทางมานะคะ เป็นการได้ เจอเหมือนมีความรู้สึกว่าถ้าคุณเจอเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่า คนคนนี้เหมือนเคยรู้จักกันมาแต่อดีตชาติก็ได้นะ Wheel of Fortune นี่มันรู้สึกไพ่ออกในแนวแบบ หวานหวานนะคะ คนโสดจะมีความสุขค่ะมีคน ยื่นความรักให้เห็นไหมคะ อ่ามีคนยื่นความรักให้คุณจะดื่มด่ำค่ะ ไพ่แปดถ้วยนี้แปลว่าดื่มด่ำในความสุขนะอาจารย์มองไม่ได้แปลว่าไพ่เสียนะคะอ่าลักษณะหน้าไพ่นะอ่า พระจันทร์ก็ยิ้มแบบมีความสุขนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้นะ แปดถ้วยชุดอื่นเสียนะคะชุดนี้ไม่แปลเสียนะคะ อ่าไพ่สองเหรียญนะคะ แปลว่าคุณสามารถที่จะจับต้องในสิ่งที่ เข้ามามีโอกาสเข้ามาจะถึงมือคุณน่ะคุณจะจับต้องมันได้ก็คือความรักแปลว่าคุณได้พูดได้คุยนั่นแหละค่ะ สำหรับคนโสดได้ข่าวดีเนาะอ่าในเดือนสิงหาคมนี้มีคนเข้ามามีคนมอบความรักให้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคเรามาดูไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่ The Winner ขึ้นมานะคะ อ่า The Winner อ่ะถ้วยรางวัลความสำเร็จนะคะอาจารย์มองความรักเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่นะ สีแดงพลังงานนะคะ พลังงานแห่งความ ความชัยชนะความสำเร็จคือความรักจะทำให้คนเราอ่ะเกิดความ ความมีพลังในการที่อยากจะทำอะไรนี่แหละนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าเราอยากมีความรักที่ที่งดงาม ที่ประสบความสำเร็จหนึ่งนะคุณจะต้อง ต้องทำตัวให้โดดเด่นนะคะไพ่ใบนี้เหมือนเนี่ยเป็น The Winner เป็นหมายเลขหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็มีความรู้ความสามารถการเรียนรู้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะอาจารย์มอง ใครที่อยากจะมีคนรักไม่ใช่เราทำตัวแบบ ไม่เป็นจุดเด่นน่ะ เราก็ไม่ได้เป็นที่ต้องตาต้องใจใครนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างจุดเด่นสร้างตัวเองให้มีให้มีพลังงานก่อนนะคะไพ่ราชินีถ้วยกับแปดถ้วยอาจารย์มองความรักมันมันจะเดินเข้ามาเองก็ได้นะคะเขาจะเข้ามาแบบ เพราะเขาเห็นพลังงานออร่าพลังงานของความโดดเด่นในตัวเราความมีเสน่ห์ ความสามารถของเราเนี่ยแหละค่ะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเราเนี่ย เอ่ มีมีใครเข้าหามีใครเข้าอยากมาพูดมาคุยแล้วก็อยากที่จะไปต่ออยากที่จะยกระดับความสัมพันธ์ได้ ตรงเนี้ยจะต้องมีนะคะอาจารย์แปลประมาณนี้นะคะนี่คือคำแนะนำจากไพ่ในการสร้าง สร้างพลังงานดีๆในเรื่องของความรักนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ